พี่ยาคะ รายได้นี่จะนับยังไงคะ จะยื่นกลางปีและปลายปีสับสนไปหมดแล้วค่ะ
รายได้บุคคลธรรมดาหรือเรียกว่ารายได้ส่วนตัวเนี่ยจะต้องแยกนะคะปีต่อปี ปีใครปีมัน สมมุติณ 31 ธันวาคม 256 ได้รับเงินมา 20,000 บาท ก็ให้เป็นปี 2566 นะคะ 1 มกราคม 2567 ได้รับเงินมา 100,000 บาท ถือเป็นรายได้ของปี 67 นะ ต่อให้ห่างกันวันหนึ่งก็ให้ตัดปี ปีใครปีมัน ตรงนี้สำคัญมาก ส่วนรายได้กลางปีคิดยังไงก็คือให้เริ่มสมมุติปี 2566 1 มกราถึง 30 มิถุนายน เดือน 1 ถึงเดือน 6 ตรงนี้เราต้องยื่นภงด94 นะคะ ซึ่งภงด94 สามารถยื่น delay ได้เดือน 7 เดือน 8 แล้วก็เดือน 9 ส่วนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะ delay ให้ประมาณ 8 วันนะคะ ดูกันปีต่อปีนะ ส่วนปลายปีจะต้องยื่นภงด90 นะคะ คือยื่นรายได้ทั้งปีตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 12 กวาดมาให้หมดเลยค่ะ ซึ่งเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับปีนั้นๆ อันนี้จะต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์สรรพากรอีกทีนะคะ